listen, me. me me. me. Oh, it the in the room. Just say lie, listen, let me. Lie, listen, love me. Call me lie, listen, me. Lie, listen, love me. Hey. Oh, I try to add it up, the in the room. Just say, to me. Baby, get the microphone, put it on sticker. a barrier, promise there's nothing scarier than me. If anybody come and count me for a man, gotta catch a pace, gotta be my hand, Bam bam bam, hit after hit, the customer my wrist, so I call him the Finster. Bring me alone. เราก็มาส่งงานอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นชุดนี้เลยนะครับสามารถแคปหน้าจอนะครับแล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชนบุรีเกศสาวได้เลยนะครับเสียงกลางนะครับคู่หน้าเป็นโอลออนนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดปี2021นะครับคู่หลังก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับคู่หน้า8นิ้วคู่หลัง6.5นิ้วทั้งเปบส12นิ้วอีกศาตร์นะครับแล้วก็เสียงกลางคันนี้เพิ่มเติมเสียงกลางบนหลังคานะครับเป็นตู้โมบายนะครับ กเปดเป็น12นิ้วแบรนด์เอ็กซาเพราะาแอมเอ็กซาสอตัวนะครับก็สนใจนะครับชุดนี้ก็แคปหน้าจอแล้วก็เข้าไปจับจองคิวกันได้เลยนะครับ